เทศกาลคริสต์มาสอย่างนี้ มี power bank ที่ช่วยต่อเวลาความสุขกับครอบครัวกันหรือยัง power bank แคปซูล เอส ยี่สิบแปด สะดวกพกพาง่าย ชาร์จไว สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีสินค้าน่ารักน่ารักเหมาะกับเทศกาลคริสต์มาสอย่างนี้มาแนะนำกันด้วยค่ะ นี่เลย power bank แคปซูล เอส ยี่สิบแปด ที่มีความจุ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์มีลวดลายน่ารักน่ารักแบบนี้เลย ไม่ว่าจะชาร์จโทรศัพท์ iPad หรือเครื่องเล่นเกมต่างๆ ก็สามารถชาร์จได้ เพราะเขามีหัว สอง แบบก็จะเป็น Type-C กับ Lightning อย่างนี้เลยค่ะ รองรับทั้ง พี ดี และ คิว ซี ชาร์จ สูงสุดถึง ยี่สิบ วัตต์ หน้าจอเป็นตัวเลขแบบดิจิตอลตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ช่องเสียบ Type-C ตรงนี้ก็เป็นได้ทั้ง Input และ Output เลยค่ะ
ใครที่สนใจ power bank แคปซูล เอส ยี่สิบแปด Christmas ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อหรือสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่าย ดีเพาเวอร์ ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย